ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Terraria อี พี สาม ก็ใน อี พี นี้นะ จะไปตะลุยหาของนะ หาหัวใจหาแร่อะไรพวกนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปตะลุยกันต่อนะฮะ ใน biome หิมะนะครับผม หลังจากนั้นก็ไปลุยใน biome jungle กันเข้ามาแล้ว biome หิมะเอ๋ย กบนี่เอากบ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 ซุปกบซุปกบกบแตก อาจจะจับกบไปทำซุปนะ ปกตินะผมไอ้เจ้าที่เรียกบอสผึ้งมันจะอยู่ในรังผึ้งใช่ไหม มันมาอยู่ตรงนี้ <laughs> ไปเลยรถลังมหัศจรรย์ <laughs> เออ <laughs> แตก เฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นมันไม่ใช่กล่องธรรมดาน่ะ นั่นมัน mimic <laughs> ว่าแล้วเชียวด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะนั่นมันกองตังนี่ โกห้าโกโอ้โหรวยแล้ว <laughs> เยี่ยมเลยตังฟรี เฮ้ย นั่นไง คริสตัลหัวใจปึ๊บ เฮ้ย บ้านคนด้วย โอ้โห สุดยอดปึ๊บปึ๊บโอ้นี่กล่องดีนะฮะสีให้อะไรเรา Baby Shark เหรอ เฮ้ยกล่องกล่องกล่องไม่ใช่ mimic แอบแฝงตัวนะ <laughs> ต้องเช็คเออโอเคใช่นะฮะ กล่องของแท้ครับอันนี้ เฮ้ย ขา Moon Lord เอ้ย ผึ้งไม่เอา คุยกันได้ไหมโอ้เรา damage น้อยมากเลยผึ้งตัวนี้ ว้าว ว้าวผึ้ง damage โคตรแรงเลย อย่ามาถามไกด์กันนะ วิธีการ craft ที่เรียกกิจกรรมกอบลินบุกนี่ทำยังไงนะฮะ มันต้องใช้ชิ้นส่วนของกอบลินที่มัน drop มานะผมแล้วก็ไม้นะครับผม เออ craft มาเยอะๆเลยแล้วกัน แล้วก็จะเรียกมานะ เมื่อเวลาเราพร้อมแล้วนะ <laughs> เฮ้ยหล่นเอาเอาเอา <laughs> ต่อเนื่อง เฮ้ยบอดบูนเฮ้ยเดี๋ยวกลับบ้านกลับบ้าน <laughs> อันตรายบอดมูนเกิดครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงไอตัวนี้นะผมมันจะสามารถ drop piggy bank นะครับผม อะไรอ่ะ โอ้ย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 ว้ายว้ายโอ้ ขึ้นมาบนนี้ดีกว่า ปลอดภัยขึ้นมานิดนึง เฮ้ย drop แล้ว drop แล้ว piggy bank โอ้ได้ทั้งสองอันเลยแน่นี่ มีแล้ว <laughs> หมูน้อย
Hello.
เฮ้ยเจ้าห้องครับเยี่ยมเลย
Hi.
เอาเยอะระเบิด <laughs> กดหัวใจได้แล้วนะผมหัวใจดวงสุดท้าย กดใช้เลยดีกว่า ปุ่มเรียบร้อย เต็มแล้ว มา ตอนนี้แหละ เราก็กล้าที่จะเดินเข้า jungle แล้ว
Meanwhile.
โอ้ยโอ้ยตายได้เนี่ยทำไปเล่นไป นี่ไง fairy ดีใจที่เจอ หูแรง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  พาไปไหนอ่ะ อ๋อ หัวใจเหรอ นะมัน drop ของสวมใส่ที่มันสามารถต้านทานพิษได้นี่หว่า ใส่แทนนี้แล้วกัน อุ้ยสองกล่องเลยอ่ะ ไม่แน่อาจจะมี mimic แอบแฝงอยู่ในกล่องสองกล่องนั้นนะ ไม่มีระเบิดแอบแฝงใช่ไหม นั่นไงระเบิดจริงด้วย <laughs> คุณระเบิดทิ้ง เปิดได้ละ โอเค ปลอดภัยดีนะครับ เจอกล่องตรงนี้โอ้นี่แหละของดีของแท้นี่ อะไรกันอย่าบอกนะว่าไอ้เจ้าดวงตาจะมาเราไม่ได้ทำพื้นที่ต่อสู้เลยนะกลับบ้านก็ได้วะจะมาตอนไหนก็มา
Wait, wait, wait. Wait, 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 wait.
มา Eye of Cthulhu มาแล้ว <laughs> จะทำอะไรได้วะเนี่ย โอ้ยโอ้โห damage ยี่สิบกว่าเลยเราไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกโอ้ ทำไมดวงตาเล็กๆมันเยอะจังวะเข้ามันเข้ามันเข้ามัน เฮ้ยทำไมปล่อยดวงตาเล็กๆเยอะจังวะ <laughs> จะไหวไหมเนี่ยอาวุธชุดเกราะยังไม่พร้อมเลยอันนี้เออเออเอาถ้าเกิดฆ่าได้นี่ฮาเลยนะ <laughs> เป็นไปได้ไหมที่จะฆ่าได้เนี่ยเฮ้ย มันกลายร่างรอบที่สามเหรอ อันนี้เราคิดไปเองหรือว่ามันตัวมันเล็กลงวะ เออเอา เอาอีกแล้วมันกลายร่างอีกแล้วไอตัวเล็กๆเยอะมากเลย เป็นไปได้ไหมที่เราจะชนะเนี่ยเฮ้ย <laughs> กดโดนแมป โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาวะเฮ้ย ชนะเปล่าวะ ชนะเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> โอ้โอ้รัวมากรัวมากเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนะเปล่าวะชนะเปล่าวะเฮ้ยมามา <laughs> ชนะเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันได้อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเราได้แร่มาจำนวนหนึ่งด้วย ครับอะไรได้ไหมเนี่ยยี่สิบอันเนี่ยครับดาบอันนี้ดีกว่า มาลงกิจกรรมกอบบินบุกกันดีกว่าสามารถฆ่า Eye of Cthulhu ได้ก็สามารถสู้กับกิจกรรมกอบบินบุกได้แล้ว
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
ว้าวว้าวโอ้ย <laughs> เออให้เบสซี่ช่วยโจมตีดิชิงชิงชิง โอ้ยังโหด โอ้ประตูพังไฟพวกนี้นี่เองเฮ้ยจบแล้วเหรอกอบบินเรียบร้อยนะผมกิจกรรมกอบบินบุกจบไปเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาเจ้ากอบบินกันนะฮะ ถามไกด์ก่อนไอ้เจ้าสิ่งนี้ครับต่อยังไงนะอ่าฮะโอเคนี่เลยนี่แหละของที่เราต้องการทีนี้นะผมพอเราขุดต้นไม้นะฮะมันก็จะวาง seed ให้เองอัตโนมัตินะฮะ โดยที่เราไม่ต้องมามัววาง seed เลยนะครับสุดยอดบอดมูลเกิดอีกแล้ว เรียบร้อยคุยกับไอ้นักตกปลาดิ Underground Cavern โอเค อ่าได้แล้วนี่ปึ๊บนี่เป็นไงล่ะทำ quest ตกปลาไปเลยดีกว่า อ้าว Blood Moon มาอีกแล้วอะไรวะแต่ถ้าเกิดเราตกปลาในคืน Blood Moon แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยได้แล้วโอ้เดี๋ยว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 เป็นอะไรมากอ้าว เฮ้ยสักครู่ไอ้ไอ้ขอ quest ตกปลาหน่อย เฮ้ยได้แล้ว อะไรเราเอ่ยโอ้โหอย่างดีโอ้สุดยอดเราก็จะได้เทน้ำผึ้งได้แบบรัวๆครับตอนนี้ไป jungle ต่อดีกว่า โอ้ยโคตรบังเอิญเลยเอ้า ภารกิจตกปลาอันต่อไปคืออะไร ได้เป็นอะไรเอ่ย ได้เป็นสัตว์ขี่นะฮะ กระต่ายน้อย ในกล่องมีอะไรนะครับ เฮ้ยรองเท้านี่ดีไปตกปลาก่อนละกันเนาะบินสโกหาครับชุดเกราะใหม่แล้วนะฮะ ชุดเกราะสีเขียวนะฮะ ครับได้เซตหนึ่งเลยนะครับ อ่ะเปลี่ยนเซตเลยละกัน ได้ชุดใหม่แล้วพลังป้องกันเราก็จะดีขึ้นแล้วนะฮะ เปลี่ยนแผนนะฮะ ผมก็จะทำการขึ้นไปบนสุดของ map เลยนะ <laughs> ลองดูดิ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้แถวนี้สวยอะโอ้ไบโอมสีเขียวเหรอ โอ้โอ้ มันดูใหม่ตาดีว่ะ <laughs> สีโปรดปรานผมด้วยนะ เดี๋ยวจะใช้โยโย่นะคามันโยโย่เป็นไงเรา เฮ้ย อะไรอะบอส slime เหรอ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 เฮ้ยไม่พร้อม ไม่พร้อมอย่างแรง ไม่พร้อมอย่างแรงเลย มาได้ไงอะตัวเธอมาได้ไงอะอุ้ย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 แรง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 เฮ้ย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 โอ้โหอุ้ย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 ว้าวสามร้อย damage ตายเพราะ ที เอ็น ที นี่หว่าไม่ได้ตายเพราะ slime เฮ้ยจู่ๆแล้วบอส slime เกิดได้ไงอะไม่แฟร์เลย อะไรวะ ผมมีไอ้เจ้ามุมแมลงสามชิ้นสามอย่างนะฮะผมสามชนิดนะฮะ เจ้ามุมแมลงอันนี้ craft ยังไงอะ workbench อ๋อ craft ได้เลยนี่ นี่เลย ไหน ลองเจ้ามุมแมลงอันใหม่ดิ เฮ้ยโอ้มันปาได้รัวมาก มันปาได้ทีเดียวสามอันเลยอะอย่างดี เฮ้ย นั่นไงกอบบิน มันนั่งแอบอยู่ตรงนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่อย่าอย่าตายแล้ว โอ้โห โดน slime ฆ่าตายแล้วนานๆจะเจอทีด้วย เฮ้ยกิ้ง โอ้โห แล้วทำ damage เป็นร้อย <laughs> นั่นมัน mimic ใช่ไหม <laughs> ไอ้กล่องเหลืองๆนั่นมัน mimic ใช่ไหม <laughs> หนอนมันกระดึบเข้าไปหาเมื่อกี้ตายเลยนะฮะ เฮ้ย ทำไมมัน drop ของอะไรอ่ะเฮ้ย <laughs> นี่แน่นี่แน่ปิ้วปิ้ว <laughs> นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่ปิ้วปิ้วปิ้วดีกว่า รัวดีปะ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 มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โห แล้วมันทำไมมาโดยแบบไม่ต้องเรียกเลยนะฮะ อุ้ยอุ้ยตาอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมต้องสร้างห้องข้างบนนี้แล้วนะฮะ สวยหรูครับ เรียบร้อย อ่า เป็นจุดเกิดครับ เอาข้ามัน โอ้นี่มันกอบบินนี่ว่ะ เออช่วยเหลือก่อน <laughs> ไปลุยกับภารกิจหลักกันก่อนดีกว่า เออเจอห้อง โอเค เจอกล่องอีกอะไม่มีกับดักใช่ไหมแถวนี้ไม่มีนะ โอ้นั่นไงกับดักเห็นแล้วรอดตัวไปเราโอ้โอเค เฮ้ย เอ้านางพยาบาลมา ทำอะไรตรงนี้รูปปั้นเรียกนางพยาบาลครับ ไม่เคยคิดว่าจะเจอ เอ้าเราลงลาวาไปทำอะไรอะ <laughs> แล้วจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย เพราะว่าขุดทีนี่คือแบบลาวาไหลเลยอันเนี้ย โอ้โห อย่างหนาเลยว่ะ เรียบร้อยเราเจาะโอ้โห เราต้องเจาะไปอีกนะครับ เรียบร้อย อยากเห็นแล้วว่าข้างบนมีอะไรนะผม รู้สึกว่าน่าจะใกล้จะถึงที่หมายของเราแล้วนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ตกใจ โอ้โหพวกนี้ถึกมากเลยอ่ะ มันเยอะมากเลย โอ้โห โอ้โห เยอะมาก เฮ้ยมันเยอะอย่างเงี้ย โหโห ดูดิ โอ้ วิ่งกันเป็นขบวนเลยนี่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  ใช้นี่เลยค่ะ เออ ได้ banner แล้ว โอเค มันก็ตายเร็วเหมือนกันนี่หว่าทำ damage กับพวกนี้ได้แรงอยู่นะฮะ โอ้ยพันกว่า damage เลย เอาได้ banner อีกแล้วเราเห็น surface แล้วนะผมด้วยความโหดร้ายของมัน เราอยู่ได้แต่ข้างในนี้แล้วเราไปไหนไม่ได้เลย <laughs> กลับดีกว่าครับ รับ quest ดีกว่า surface มันจะให้เราขึ้นไป surface เหรอเพื่อไปตกปลากระต่ายเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว ไม่เอาดีกว่า รองเท้านี้ก่อน นี่ รับภารกิจตกปลาต่อเลยแล้วกัน เฮ้ย บอส slime เกิด เดี๋ยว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  คนกำลังทำ quest ตกปลาแต่บอส slime เกิดดู slime ดิ ตัวเบ้อเร่อเลย
Did you just call me fat?
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวขออัปเกรดของเล็กน้อยนะฮะ เอ่อ สร้างห้องบริเวณแถวๆตรง jungle ตรงนี้แหละนะฮะผมแล้วก็จะขึ้นไปบน surface นะฮะผมแล้วก็ไปสำรวจกันนะฮะ นี่นะผมห้องพักชั่วคราวนะฮะ save ไว้ตรงนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปสำรวจพื้นผิวข้างนอกกันดีกว่าไม่รู้จะตายกี่รอบเลย ว้าวโอ้ยเราจะหมดแล้วเฮ้ยนี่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 เจอทางลงแล้วเจอทางลงแล้วว้าอ๋อพระเอกมาแล้วลบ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 โอ้เยอะเยอะเยอะเข้าไปเข้าไปเข้าไปแปะ banner แปะ banner เฮ้ยแมงมุมอีกแล้วแมงมุมอ่ะอยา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 โอ้ยจะตายแล้วปิดทางเข้านะครับเดี๋ยวขอฮิวก่อนไม่ไหวโหดเกินตะลุยกันต่อครับ เราจะมาขุดไอ้เจ้าสิ่งนี้นะผมมาทำลายหัวใจอันนี้นะฮะ นี่เลยทำลายหัวใจอันแรกนะฮะแล้วก็ได้ปืนด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเราทำพื้นที่ต่อสู้เลยดีกว่านะอัตราการเกิดของ monster ใน map นี้ค่อนข้างเถื่อนเอาเรื่องเลยวะ ตึม โอ้โอเคหัวใจมีเยอะอยู่นะผมโอเคเดี๋ยวผมก็จะมาสู้กับบอสเลยแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่รู้จะไหวไหมอะ ไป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  ไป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 มาแล้วบอสมาแล้วโอ้โหอุ้ยอุ้ยเยอะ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 โอ้เร็วมาก โอ้แรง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  หลบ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 ขอคายลูกกระจอกได้สักหน่อยหนึ่งก็ยังดีวะติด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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหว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 ครับบอกเลย โคตรโหด เดี๋ยวขอเปลี่ยนแผนสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะผมอยากคราฟยามากเลยอะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่สักหน่อยหนึ่งก่อนยาสะท้อน damage ยา healing ยาป้องกันไป รอบนี้เราต้องเอาชนะให้ได้อุ้ยว้าย แตกไปหนึ่งอันครับไป ไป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 ไม่ไหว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 เราไม่ได้กินยาเลยด้วยเมื่อกี้ <laughs> แล้วก็รีบยังไงก็ไม่รู้ ไป ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะ ไอ้เหี้ย ติดจบแล้วไม่มีที่เรียกบอสแล้วนะครับเราอยากได้เห็ดมากเลยอะ ไอ้โอ้โหดาวตกทำ damage กับเราด้วยเหรอวะจะเห็นแล้วจะเห็นแล้ว นี่เลยเห็ดที่เราพูดถึงนี่ฮะเก็บมาเยอะๆเลยเห็ดพวกนี้โอ้ โห ดาวตก <laughs> อยากกลับบ้านไปเคลียร์ของมากเลยตอนนี้ นี่ไงนี่ไงนี่แหละสิ่งที่เราตามหา สิ่งที่เราอยากได้นะฮะเออไหนดูซิว่าเรา craft อะไรได้หรือเปล่านะฮะกับเจ้าเศษชิ้นส่วนของสมองของบอสสมองนะฮะเรา craft ที่ขุดได้ไหม
เฮ้ยครับได้นี่หว่า
เปลี่ยนแผนครับเราสามารถขุดแร่ Hellstone ได้แล้วนะผมนี่เลย ครับมาสักสามอัน แถวนี้ค่อยเยอะขึ้นมาหน่อย ตัวงูมาโอ้โห มา Hellstone bar อยู่ไหนเอาลืม เฮ้ยนี่ไงเตาเผาได้แล้ว มาแล้วอัปเกรดเตาเผาไปเรียบร้อยนะฮะ มา มาดิครับชุดเกราะขั้นเทพได้แล้วครับดาบไฟที่ขุด ครับที่จับแมลงสัตว์เลี้ยงครับมาเลยอันนี้แหละมีความมั่นใจสูงนะครับผมกับการต่อสู้กับบอสนะฮะรอบนี้แหละฆ่าได้แน่นอนตอนนี้พลังป้องกันเรามีสามสิบเอ็ดหน่วยนะฮะได้ยัง นี่ไงได้แล้วคราวนี้แหละเรียกมาเลยกินยาลุย มาเออรับ damage น้อยลงด้วยมาอุ้ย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 เจ็บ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 เฮ้ยเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะเฮ้ยเจ็บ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 เฮ้ยทำเป็นเล่นไปพวกนี้ damage แรง ลูกน้องใกล้หมดแล้วเหรอเออหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเรากลับหัวเอ้ยเอ้ยไปมาดิเอาอะไรเราไม่กลัวหรอกเออมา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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะตายจะตายแล้วเราจะตายมันก็จะตายมาดิใครจะตายก่อนกันละมามาอ่ะอ่ะเย้ <laughs> วู้ก็เรียบร้อยนะผมกับการฆ่าบอสหัวสมองนะฮะต่อไปก็บอสผึ้งครับทำพื้นที่ต่อสู้นะครับ โหใหญ่มาก เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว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 อิมเราไปโจมตีโดนที่เรียกผึ้งอ่ะไม่น่ารอด เมื่อกี้อิมมันแกล้งเราเฉยๆเอ๊ะมันมีอีกอันหนึ่งตรงนี้โอ้ยโอ้โหตัวอะไรวะเมโดตกกินยาเรียกบอสมา เออ มา ทำไมมันบินเร็วจังวะ เฮ้ยลนลนลนโอ้อะไรเล่าอะไรเล่าโอ้โหแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวบอสใกล้แตกแล้วมาเออเออมาโอ้รอบนี้ฆ่าง่ายว่ะเริ่มแล้วเริ่มรัวเริ่มมันมันเริ่มรัวมันเริ่มรัวเลือดใกล้หมดแล้วเหรอเลือดใกล้หมดแล้วเหรอจะตายแล้วเหรอจะตายแล้วเหรอเออเป็นไงเล่า โอเค ค้ามาอีกสักสองอันอ่ะสามอันเลยอ่ะไปรังผึ้งอีกนี่เน่เออตายไป ทำไมลูกเออเฮ้ยอะไรอะแซลมอนอาหารนี่บี เฮ้ย <laughs> เอ้ยน่ารักเข้ามันเข้ามัน เออเรียบร้อยพอกลับบ้านดีกว่าได้สัตว์ขี่สัตว์ขี่ตัวนี้ดี นี่เลยสัตว์ขี่ผึ้งนะฮะมีผึ้งน้อยมีผึ้งใหญ่ จะ <laughs> ให้มันครบเซตกว่านี้เราต้อง craft เซตผึ้งครับ นี่ไงล่ะเอ้ยชุด costume ผึ้งนี่ <laughs> เซตผึ้งของแท้แค่นี้แหละใส่มันเท่ๆเฉยๆอะประมาณนี้ละกันนะผมกับวิดีโอนี้นะแล้ว part หน้าเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็มาติดตามอีกทีนะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับชอบผึ้งน้อยมากเลยอะน่ารัก